สบายดีเด้อพี่น้อง <laughs> ยังทันละออกจากบ้านจากซองดอกมื้อนี
สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ
้
แปดโมงเก้าโมงแล้วเราก็สิมา ทอดหมูกินข้าวเช้ากันก่อนพี่น้อง
จะทอดหมูแล้วก็ตำถั่ว
วันนี้วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ไม่รู้เราจะไปไหนกัน มาตกเบ็ดไหม
อำมาลา
ตกเบ็ดไหม
จักอำมาลาว่างจักบ่
นางก็อยู่บ้านนั่นแหละ ป้าถั่วยังมาอวกกัน ทอดหมูตำถั่วนะตอนเช้าพี่น้อง ทอดหมูตำถั่วกันก่อน จากบ้าน
เห็นนางไปไสเมื่อคืน
ฮะ
อำมาลานะเห็นลงในคลิป
หาผู้บ่าวไง นางไปหาผู้บ่าวไง
ไป มันไปเที่ยวไส ไปเที่ยวสวรรค์บ่
มันเป็นบอซุก
ปากซองนี่ฮะ
มันเป็นทีมงานบอซุก
บ่น่าไปกับสวงสวรรค์
ผู้บ่าวหน้าไง อ่า ต้องหาผู้บงผู้บ่าวบ้างนะคนโสดเลย ถ้านางเป็นคนโสด ตำถั่วจะก่อนพี่น้องเออ ตอนเช้ากันไม่จะกินอะไร กับข้าวกับน้ำก็ได้ นี่อันนั่นบอก มะเขือเขือ
บ่รู้
ไปดูในตู้ให้หน่อยมันนี้ซ้ำสีแดดพี่น้องแล้วเพราะว่าหมอกลงหลาย
แดดแรงอีหลี
ไม่เหมาะสำหรับการเข้าป่านะคะ มันร้อนนะคะมันจะเฮ็ดให้เราเป็นลมเป็นแรงได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ไม่นั่งดูพวกเราแต่งกิน เฮ็ดกินแล้วก็กินกัน
เดี๋ยวจะชวนอำมาลาไปตกเบ็ด ไม่รู้ว่าอำมาลา ตื่นหรือยัง
แต่ว่าถ้ามันถ้ามันแดดนะมันมันโอเคอยู่นะ
ตกเบ็ดได้เด้อ หน้าอำมาลากะ
ปลาเค็งหลายเหรอ
ปลาเข็บปลาหลาย หน้านางปลาหลายหลาย
แต่มาทอดถึงกับตำมะฮุ่งเนาะ
หน้าแม่เสี่ยว เดี๋ยวสิชวนน้าสาวนำ ตื่นหรือยังน้าสาวก็ได้ กินข้าวกินปลาแล้วพู้นล่ะพี่น้องก็สิ ชวนบ่าวอาจนำ บ่าวอาจบ่าวเอื้อ แต่บ่รู้ว่านางพวกนางสิไปนำหรือบ่
ลวกไปต้มเอาในน้องเบาเอือลง <laughs> ปลาเลี้ยงมันจังได้เลย ไปตกเบ็ดปลาเลี้ยงมันทอด ก็ได้นะ ปลาไฟแห้งพอเลยเธอ ไฟแรงมากๆแล้วทอดไฟแรงๆเลย ข้าว ทอดเป็ด ฉันกินข้าวกินในยามมื้อแลงยามมื้อแลงกินได้แน่ ยามเช้าเลยแหละอ้อย
โอ้ย ดอกข่อยบุ
เมื่อวานเมื่อวานในไปย่างป้านั่นกินข้าวจี้ซื้อข้าวจี้ในตลาด ฮอดก็บ่ค่อยได้กินช่วงนี้เบื่ออาหารอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เหลือแต่กระดูกแล้วนะ ข้าวน้ำทำป้าบ่ได้อยากกิน
ให้เขากินข้าวไปบอกให้ไปฉีดวิตามิน
ว่าย้านเค็ม
อืม อยากกินอย่างเค็มเนาะพี่น้อง แต่อยากย้อมอยู่
มื้อแลงสิไปฉีด
ฉีดวิตามินมามันก็จะได้กินข้าวกินน้ำ
ชานมมาสื่อมัน
กินแล้ว กินข้าวแล้วป่ะ
เห็ดอีก
ตำคั่วทอดหมู
ต้องสื่อหลักสีนี่เลยอีแก้วสุดดี
ผมยังไปซื้อลาบสิขายสิยังซื้อลาบสินเขาอยู่ ฮะ ซื้อซอยอ๋อเขาซื้อซอยแล้วก็ซื้อซอยเขา
เอามึงสื่อมัน อยากซื้อ มันเรียกจะแสบได้ที่สี่งามเลย
ส่วนกินทอดหมูตำถั่ว
ขายตำถั่วหอมหมดแล้ว
เออหากัน
น้องน้ำเอาเลย
หากันหากันนี่กินข้าวเช้าน้ำกัน
ดีใจอะไรตามเลย แม่มาซื้อข้าน้องนั่งน้องกินนะผมแซ่บ
เดี๋ยวข้าวกินข้าวแล้วก่อนมันสิเมื่อย เมื่อน่ะเขากินซ่านมมัน ก็เมื่อยได้กินซ่านมพี่น้องก็ได้เป็นคือกันบ่ กินซ่าแห้งเมื่อย มาละซ่าบ่เห็น
อืม มัดละสิบ
มาละสิบเอาก็ถือแค่สอง
อืม ก็เรือนเนี่ยนั่นแหละเรือนตาหนาเรือนหมอนะ
มันจะลอย มัดละสิบบาทก็ถือว่าถือได้หนึ่ง
ได้
แสดงว่าบักทั่วเริ่มมีเริ่มหลาย
อยู่เมืองคงบ่ได้เด้อนั่นน่ะ ชั่งกิโลนั่นแถวว่าเท่าใดน่ะ
จ้าบ้านเจ้าน่ะสร้างกิโลเบิร์ดซื้อของนั่น ทุกอ่างแทนที่แบบว่าไก่ไก่ปักเซเมืองเศรษฐกิจแบบพวกกัน เมืองเกษตรนะพี่น้องแห้งกับแพง กระลงกระหล่ำก็ได้
มันบ่มีหยังถูกดอก
แพงห้า แต่บ้าน บ้านฉันนี่นะอยากได้บักทั่วก็มาซื้อในร้านหน่อยเขาก็ได้นี่ อันนั้นบอมีเด้อจ้า นอกจากว่าแต่ละเฮือนต้องปลูก
บ่าวน้ำขึ้นรถแล้วบ่เด้
เออวันนี้บ่าวน้ำกลับบ้านนะจ้า
วันนี้บ่าวน้ำกลับบ้าน บ่าวน้ำกลับบ้าน
ส่วนเจส
ส่วนข้อยก็บ่รู้ว่าสิลงไปมื้อใด แต่ว่ามื้อนี้น้องชายบวชแล้วมื้อนี้
น้องชายคนที่
เราก็บ่ได้ลงไปบวชแก้บะเจ็ดมื้อพี่น้อง
น้องชายคนที่สาม
น้องชายคนที่สาม ก็บ่ได้ลงไปก็สิลงไปบุญข้าวสาก
มาแต่เวียงเหรอ
เอ้ย บุญห่อข้าว
ประดับดิน
ห่อข้าวประดับดิน
เดี๋ยวรอลงไปบุกเขาห่อเขาประดับดิน แค่นี้เจสีก็จะจะลงด้วยนะคะเพราะว่า ทางนี้ ให้หลานมาช่วยยายนีทำก็บ่มีอย่างไรดอก อ่า
อีแม่ก็ว่าถ้าเธอบ่ว่างเธอก็บ่ต้องลงถ้าทางนี้บ่มีไผก็แล้วว่า
ก็ดีก็ดีอ่ะ
อืม
ดูเหมือนไม่ได้อยากให้ลงเลยนะอืม ไม่ลงก็ไม่ลง
<laughs> ไม่ <laughs> อีแม่ถามว่า ถ้าย้านว่าทางนี้บ่ว่างก็ก็ลงมาผู้เดียวแล้วว่าอืม ไหม้แล้วบ่จักน่ะ
คนนะ
ทอดซี่โครงหมู กินกับตำถั่ว
นี่วันที่เก้าหกบอก
แบบ แซ่บ
เก้าหก
แบบแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ท่านว่าอัน บวชเจ็ดมื้อมื้อเก้าหก บวชมื้อนี้มันบอก
กะมื้อ
หกเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสามสิบ
กะมื้อ
เดือนนี้
กะมื้อ
สิงหา
มื้อตักบาตรก็พอดี
พอดีสิ
ครบพอดีสึก
พอดีสี่ พอแห้งคุณ อีแม่พูดสิคำ ทางยากหลาย
เอาหลานแม่ลงนำ
ลูกไส้น้อยดีอยู่อยู่เฮ้ย
จัก
ลูกไส้ก็ยังไม่ทันได้ปาดอีกเลย
โอเคพี่น้อง
เราต้องมารอกิน
มารอดูตอนกินนะพี่น้อง
หมูตอดจ้าหมูตอด สิบ ไม่นัว
ขาวแข็งแรง
เค็ม อะไรดี ไปไปกินกันเลย มีรัดไปทำกินไปเถอะ นี่นะจ้าเป็นการทำมาก็คือหาแต่แนวอยู่แนวกินนี่แหละพี่น้อง ไป
มาพี่น้องไปกินน้ำกัน
ข้าวเช้า
อ๋อ
ข้าวเช้าด้วยกัน มามาพี่น้องเอ๋ยกินข้าวเช้าพอดีรัดก็เขาก็มาแตะ
สวัสดีพี่น้อง ตลาด
ตลาด
หมอกเมื่อย
ป้าซ้ำสีแดดอันนี้ได้มานี่นะ
โอ้หมอกลงแล้ว
ทำไมหน้าฉันแดงจริงๆหมอกลงแห้งแห้ง
นี่นี่จะมาได้ทิศ
ไปนั่งมาเลย
มาเลยทิพย์
เจ็บแล้วตกเลย
นั่งนั่ง ก็อยากนั่งทางเลย นั่งทางนี้ดอก
เอามาตก
ไม่ไม่ที่
กินแล้วชื่อใจบ่ลาว
โอ้ย
เดี๋ยวในตู้เนี่ยไปอยากกิน
เดี๋ยวแพ้มันคือชิ้น
ห้องแถวบ่
อืม
เปิดห้างบ้านแค่ไหน
โอ้แบบ
บ่เปิด
ว่า
ไปส่งเอาเขาสั่ง
ก็
อืม
เจ้าเฮ็ด
อันนี้แบบจุ่มเพียเด้
อืม
แล้วเขาสั่งมัน เมื่อจะเล่นสร้างสี่มันหาโลหกโล
ขายดีเนาะ
ค่ะลายแถว
มันคือมือ เมื่อคะแนนบ่เฮ็ดแล้วเช้า
โพดยังลงโดได้ยังมา
เฮ็ดมือละคาบ
อืม
เฮ็ดแบบจุ่มแบบมักแนวใดครับมันให้เฮ็ดให้อะ
คู่มือนี่ ขายกับโพสต์ลง เฟซคล้ายๆ
เอามันเธอกับแปดโลหรือมั้ง
เขาจะมีลูกค้า
หาหกโล เพราะว่ามันบ่ได้มาขายตลาดแรงเลย
อืมหัวใส่ไว้สองมือ คม หนึ่งไม่ มันจะเค็ม
ทั่วไปเลย
ที่มันคือว่าจาง รู้สึกจะเป็นเค็ม
มันไว้ขนาดบ่บอก แม็ก
อืม ขอเนี่ยไปขอตั้งเดียวได้
ไปยังรันลืมป่าเด้อ
ขอไม่ต้องผิด
มันเศร้าเลยไม่ได้บอกว่าเอาแน่เนี่ย
ป่ายังก็เขาได้โล
เดี๋ยวขายอยู่ซุ้มแล้ว
ไว้ตรงนั้น
ป๊าดมันนี่นะฮ้อนแต่เช้าแล้วเรือ
หมอกหลายหลาย
น้องเป็นหมอก
เดี๋ยวเว้น
ขันหมอกลงแห้งแล้วก็ฮ้อน
ต้นไม้
ฉันบ่มักโทรศัพท์ไอโฟน
ต้นไม้เดี๋ยวมัน
นี่เด้งๆครึ่งๆเลย
อุ้ยเขากำเลย
คนที่ตก
อันนี้ตำ ตำ ตำกบแบบนี้นี่
หืม
ตำกบพยาคัน
อืม โอ๊กไม่เกี่ยว
แต่ครึ่งครึ่ง มาครับก่อนมา
หัว หมัก มันยึด
มันนี่จ็อกเก้อยู่น้ำปั่นนี่
ไปใส่
หืม
ไปใส่
น้ำปั่นน้ำแม่ มันนี่เขาไปลงมาเลยมา
และวันผิดและ
ที่ไปหาเลี้ยงงัว
แล้วมีห่อขาวเริ่มเรียนนะ ไม่ใช่บาทเลย
วันที่สองใส่บาตร
เวลามันเนี่ย
สิฟังเบิ่งขั้นบ่ได้ก็อาจสิห่อข้าวต้มพัดอยู่บ่จัก วันที่สอง ใส่เลย
มีเสียงที่เราห่อประจำ
มันยายนะรับประจำดอก
อืมน้องหาขายเขาสั่งเรา
ขาย แต่ตอนเช้าใส่บาตรเลย
มันก็พอกันนอกของเรา
เออ ลูกแป๊แต่เช้า
มันบ้านเขาเนี่ยห้าองค์เพิ่นบอกเขามาจำพรรษา
เออ อ่ะ
พระไม่ใช่หรอ อะไร
น้องของท้องนั่นบอก
น้องท้องน้องแดง
อืม
อันนี้นั่นนะ คนไปย่างอะไรแล้วไปส่ง
ปฏิบัติธรรม
ไม่ใช่
ไปเรื่อยๆแบบนั้นนะ
ห่วงได้ลูกก็เคยกินต้มนอก
ได้ยังกว่า
จ้านะ
มันคือจ้าปลาลุงไว้ไว้
จ้า
สบายดีป้าลุง สบายไหมสบายไหมสบายงามงาม
เฮ้ยทั้งพี่
งาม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 
ใส่เสื้อลายอันไทยขี่ข้างข้าค่ะแต่
ขอ
แท้ของแท้
แน่ขอแน่
มีบ่วงนั่นใส่
มันนี่นอนน้ำป่าแล้วมัน มือพ่อก็แม่ไปตลาดก่อน
คอแน่อันหนึ่ง หน้าใส่ตัวใด
เว้ยมันบ่เว้ย
โอเคมาเดี๋ยว
กินข้าวเด้อ
อ๋อ
ที่น่าได้ยัง
เดี๋ยว
ถามว่าเพิ่นเขาเรียนมาถาม
เออแก้ให้เอื้อยแก้ให้
สอง
บ่เผากินแซ่ไว้
เอาไว้ไปต้มมาม่านั่น
ปีหน้าจะเข้าโรงเรียนป่ะ อ๋อ
คือบ่ไป
เป็นยัง
หือ
คนยังบ่อยากเข้าโรงเรียน
มันได้เลยไปโรงเรียน
บัดนั้นนี่นะปวดแท้ๆไปโรงเรียนอ่ะ
นี่นะ
อันนี้ว่าว่าไปโรงเรียนก่อน บ่ออกแบบ มันจะเป็นหนังสือบ่ ใช้มาหาการกินนะจ๊ะ มาหาการกินนะจ๊ะ โอ้ยมิตรบ้า
รอ
โตเคยเอา
มาเดี๋ยวเด่นมันเอาอีเรายกกันอันนี้เป็นนะ
ไม่นะ ให้ไปขอตัง
ยังดูพี่น้อง
มามาขอขออะไรมา
ไข่ร้อยกระโตนเลย ยังนะตามน้ำไม่สม
ไอ้เหี้ยเนาะนี่นะ
ตอนโก๊ะไปในขาย
นี่ใส่ปลานี่พี่ใส่ปลานี่คอ
ไปทำไมสมแค่อะไร
แค่พันแถวมันเห็นสีนะอ้าวให้มันดูสีงามๆมัน
ใส่ปลานี่คอเนี่ย
ไปลาบ
สั่งมันจะสีงาม
ไปลาบเลือด
แกะ
ไปลาบดิบกิน
ใส่
ไปลาบเป็ดไปบ่กิน
แกะแกะนะ
อันไหนอันนี้จะดีเลือดดิบอันนี้ดิบเป็นเลือด
นี่มันอยาก
อืมอันนี้ดิบทั้งตอน
ทั้งตอน
น้องไป
<laughs> บ่
อันนั้นเนื้อมันดิบชุก
มันต่างกันไดเนื้อกับเป็ดน่ะ
นี่ใน
คอยพนันนี่เขาบอกกล้ากิน
เป็ดมันแบบ บ่
แก้วแก้กระตั้งเอาไว้ในช้อนมันสิเปื่อย อีกเดียวดีบอก กินนะ
แล้วคอยพลาบที่แบบบ่กล้ากิน
แน่ นะ
ชิโร่ยังแกะแกะ
มาเลือดแปลงกล้ากินอยู่เพราะว่าเนื้อมันสุกแล้ว
กิโลเห็ดกระหังเมื่อคืนนี่
อำลายังบ่กินเลือดแปลงเป็ด
อุ้ยเอาสาม
แล่นนะไว้ไป
เอาสาม
กินแต่ตอนนะ
แล่นแล้วพากันไปวิ่งมือมือ ก้มงุบไปเลยเลย
มันเห็ดที่กระหัง
กินมันมันมันแซ่บ
กิโลมันดื้อ
คนเห็นมันมันทั้งอยากหัวทั้งอยากยิ้มทั้งมันเดียว
เอาสันคอไว้อันนี้ค่ะ กะเพรา ยังกับผัดกะเพรา
มันลืม มันสลือ
เฮียเดียวมันยกโป๊ะ
ไอ้ล่ามันตกดินแล้วนะ
เดี๋ยวพันแก
ร้อย
เอาที่ ได้บอลถิ่นยื้อยุ
อืม
โอ้ไป
พอพี่น้อง แล้วติดตามคลิปหน้ามันนี้มันพากันไปทางใดคือมาแดดมาเอาแต่ก็
นานไปพุ่น ยาบายเพื่อนดำดำ
แต่ว่ามันนี้คือสิงดไปป้าแหละล่ะ
พูด
หาอยู่หงหงแฮมแฮมอยู่แถวเงาแถวเงา
แมงแล้วปอลงเลยจะจับคักไรเหม็นออกมา
เดี๋ยวคันได้ไปหาเสียมาลาเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้ะ
โอ้ย
อย่าลืมเด้อตัวละปากนะ
หน้า